ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Style O ครับผม วันนี้ผมจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศ The Boat House บางเสร่นะครับผมไปชมบรรยากาศกันเลย
กินหมดไหมเนี่ย
การเดินทางในทริปนี้นะครับผมผมจะใช้ถนนหมายเลขเจ็ดทางด่วนมอเตอร์เวย์กรุงเทพชลบุรี ผมจะชอบใช้เส้นนี้มากๆ เพราะว่ามีจุดพักรถที่มีของกินเยอะมากๆ รถก็ติดเช่นกันในวันหยุด ใครที่มาไม่ถูกผมแนะนำตั้ง จี พี เอส มาได้เลยนะครับผม เส้นทางมาไม่ยากครับ แต่ที่ยากคือเงินในกระเป๋านี่แหละ ทริปนี้ผมได้เดินทางไปคนเดียวก็เฟี้ยวนะฮะ เราจะมาอยู่ที่ เดอะโบ๊ทเฮาส์บางเสร่ สองวันหนึ่งคืนนะครับผม
ใช้ทางออกด้านซ้าย
เอาได้ยินแล้วใช่ไหม ก็เลี้ยวซ้ายไปเลย ตามป้ายหาดจอมเทียนไป และเราก็จะถึงบางเสร่ ซึ่งตอนนี้ฝนก็ตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม เราก็เห็นชายทะเลแล้วชายหาดบางเสร่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดรถของโฮมสเตย์นะครับ จอดได้ประมาณ สามถึงสี่ คันนะครับผม พอลงจากรถนะครับ ก็จะมีซอยเล็กๆข้างๆที่จอดรถนะครับผม ให้เราเดินเข้าไปเลยครับผม และเราก็จะถึงตัวโฮมสเตย์
ตอนนี้ผมก็มาถึงที่ The Boathouse บางเสร่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้ฝนฝนก็เพิ่งหยุดตกไปนะครับผม บรรยากาศร่มรื่นดีมาก ไปเราไปชมกัน
พอเดินเข้ามานะครับผม ผมก็หาป้ายไม้เลยครับผมที่เขียนว่า The Boat House ที่อยู่ติดข้างๆทางเดินนะครับผม แต่เขาได้เปลี่ยนไปแล้วครับ เพราะว่ามันผุพังมาเป็นป้ายปูนนะครับผม ผมนี่เสียดายเสียดายกะจะมาถ่ายรูปกับป้ายไม้
ตอนนี้ผมอยู่ที่ The Boathouse บางเสร่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม ว้าว บรรยากาศสวยมากเลยทุกคน
ที่นี่เขาก็จะให้เช็คอินช่วงบ่ายสองนะครับผม แต่ตอนที่ผมมาถึงนั้นก็คือ สิบเอ็ดโมงครับผม ก็คือไม่มีคนเลยครับผมเงียบสงบมาก ตอนที่ผมมาถึงนั้นประมาณสัก สิบเอ็ดโมงเที่ยงนะครับผม ตอนนี้จะเป็นช่วงน้ำลงนะครับผม จะเห็นน้องปูเดินกันเต็มเลยครับผม ที่พื้นด้านล่าง
อันนี้ก็จะเป็นมื้อแรกของเรานะครับ วันนี้ นมเย็นน้ำผึ้งนะครับผม นมสดน้ำผึ้ง แล้วก็ผัดกะเพรา เข้าสู่ช่วงรายการโออีแหลก
วิถีของชาวบ้านแถวนี้นะครับผมก็จะหาปูหาปลา อย่างเด็กน้อยสองคนนี้น่ารักมากเลยครับผมเดินไปหาหอยหาปูกัน
ว้าวทุกคน นี่คือบรรยากาศในห้องนะครับผม ว้าว น่านอนมาก
ที่นี่จะเป็นที่พักแบบโฮมสเตย์เล็กๆ สไตล์บูติกโฮมสเตย์นะครับผม มีห้องพักให้บริการทั้งหมด หก ห้อง ก็จะมีห้องมินิ ห้องเรนโบว์ ห้องจันหอม ห้องบลู ห้องวินเทจ และห้องอีสานล็อบ ใครจะเหมาทั้งหลัง หก ห้องเลยก็ได้นะครับผม ส่วนวันนี้ผมเลือกพักที่ห้องบลู ฉายเดี่ยวที่ห้องบลู The Boat House บางเสร่นะครับผม ที่นี่จำกัดลูกค้าที่จองไว้ด้วยนะครับผม ผู้ชมท่านใดสนใจ ผมจะทิ้งช่องทางติดต่อไว้ด้านล่างนะครับผม มาชมบรรยากาศกันครับที่ถูกใจผมมากๆเลย ที่ฝั่งนู้นก็จะเป็นพัทยานะครับผม ที่เราสามารถมองเห็นได้จากที่นี่ได้เลยครับ วิถีชาวบ้านที่นี่ก็จะเป็นวิถีแบบชาวประมงนะครับผม ส่วนใหญ่เขาก็จะออกเรือกันไปหาปลา หาปลาหมึกกันนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นห้องโถงส่วนกลางนะครับผมภายในที่พักครับผม จะมีที่ให้นั่งเล่น แหมผมนี่เสียดายมากเลยครับผมออกมาไม่ทันพระอาทิตย์ตกดิน พระอาทิตย์จะตกหลังภูเขาลูกนั้นเลยครับผม เสียดายมากๆ หลับเพลินไปนิดนึง ไม่นิดน่ะนานเลย
มาแล้ว อ๋อ เดี๋ยวผม ไม่เป็นไรครับ ขอบคุณครับ สวยแล้วครับ ครับผม ขอบคุณครับ กินหมดไหมเนี่ย <laughs> กับข้าวมาแล้วครับ หมึกนึ่งมะนาว อันนี้จะเป็น กุ้งเผา ถามว่าจะกินหมดไหม ขอบคุณครับ อะไรพี่
มันเหมือนหิ่งห้อยอะครับ มันจะเป็นสีเขียวๆว่าย
แพลงก์ตอนเปล่า
ครับประมาณนั้นต้นครับแต่แบบมันจะไม่เหมือนไอ้แถวบางแสนแถวอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะเป็นแบบมันจะเป็นว่ายเต็มน้ำ
มัน อ๋อ
ถ้าปิดไฟนี่คือจะเห็นตรงนี้หมด
ครับผม หมึกไข่นึ่งมะนาวครับ ขอต้อนรับสู่รายการ โอ๋กินแหลก ไป อืม มันอร่อยมาก
ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ถ้าใครเปิดดูตอนหิวอยู่ อาจจะทำให้ไปยั่วต่อมน้ำลายของท่านผู้ชมได้นะครับผม ว้า หมดหนึ่งวันแล้ว เราไปนอนกันดีกว่าคืนแรก บาย Good night ตื่นมาพร้อมกับความง่วงและอากาศที่สดใสยามเช้า เราก็เตรียมเก็บกระเป๋าเตรียมเดินทางกลับบ้านกันได้แล้วนะครับผม ฮ่า เวลาผ่านไปไวจัง ก่อนกลับนะครับผม ผมก็มาแวะที่สะพานปลานะครับผม ก็เป็นสะพานที่ชาวประมงนำปลามาขึ้นณจุดนี้นะครับผม บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เช้ามาน้ำก็จะเหือดแห้งลงไปยันสุดลูกหูลูกตาเลยครับผม เรือก็จะติดตั้งอยู่บนดิน ดินหรือทรายก็ไม่รู้นี่แหละ น่าจะเป็นดินทรายนั่นแหละครับผม อ่า บรรยากาศดีมาก แพนกล้องไปนะครับผม ก็จะเจอกับเมืองพัทยาอยู่ตรงนู้น ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของหาดบางเสร่นะครับผม ส่วนตรงนู้นนะครับ ก็จะเป็นที่เราพักเมื่อคืนนี้นะครับผม
คลิปนี้ก็พอเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปหาดทรายแก้วกัน เตรียมตัวรับชม ไม่ใช่สิ ใช่ หาดทรายแก้ว ไป สวัสดีทุกคนตอนนี้ผมอยู่กับเจ้าปลาวาฬตัวใหญ่ เบิ่ม ปลาอะไรก็ไม่รู้ปลาวาฬหรือเปล่า เราอยู่ที่หาด บางเสร่นะครับผม เราได้ออกจากที่พักมาแล้วมาเดินหาดสักแป๊บหนึ่งนะครับ